อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรช่างแก้ว ฮะ ทำอะไรทำอะไร เดี๋ยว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 
มีคนถามว่าทำอะไรอยู่ก็เลยทักไปบอกเขาว่าทำงานอยู่ว่าไงครับ
เวลางานอ่ะเวลางานอ่ะอย่าเล่นโทรศัพท์เข้าใจไหม
ว่าไง อ๋อผมแชทแชททำงานอยู่เอาโทรศัพท์ไปใช้งานอยู่
ฮะ จะให้ผมบอกลูกพี่ไหมนี่
อ๋อบอกทำไมแล้วไม่ต้องบอกก็ได้
เอาก็นี่เวลางานเนี่ยถือโทรศัพท์คุยอะไรเนี่ย
ว่า อ๋อ หืมจะบอกทำไมแล้ว
ทำงานอ่ะโทรศัพท์ต้องวางไว้อย่างนี้ ต้องวางไว้ตรงนี้
ผมแชท ผมแชทแชทหาไอ้นี่อยู่ซื้อสั่งซื้อของอยู่เจ๊เขาซื้อของอยู่
ฮะ อ๋อ
เออก็คือทำงานไหมล่ะ
อ๋อเจ๊ให้ซื้อของให้
ใช่ใช่ของขาดเนี่ยซื้อของเนี่ย
อ๋อครับ
มันสั่งไม่ได้นะแต่เสียเวลานะอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะถือว่าทำงานไว้อย่างเงี้ย
ไอ้ผมก็นึกว่าคุยโทรศัพท์หาผู้สาว
โอ้ยไม่มีไม่มีผมเวลางานผมไม่ทำงั้นอะผมว่าใช่
ใช่ไหม เออดีแล้วดีแล้วงั้นดีแล้วเออเข้าใจ เออ กลับไปทำอะไรไปไปหว่านปุ๋ยข้าวบ่
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะอยู่เฉยๆอะ
บ่ นึกว่าไปดูข้าว
ไม่ไม่ผมเป็นโรคกระเพาะผมไปหาหมอมา
อ๋อ
ผอมก็เยอะเลยไม่เห็นนะ
อืม
ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ดี
หน้าตา
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
เหรอ
ใช่ มาเดี๋ยว พามาดูเจ้าร้อยสี่สิบกันหน่อยครับ นี่ ตรงนี้นะครับ อ่าช่างปั๊บทำการ จัดการให้ดูฝีมือ สวยงามมากเห็นไหมครับ อันนี้ทำไมเป็นสีอย่างนี้นะ อ่านี่คือเป็นเหล็กไม่ได้พ่นสีนะ อันนี้คือพ่นยิงทรายมานะครับตัวนี้ยิงทรายมา ยิงทรายเรียบร้อย พร้อมที่จะ พ่นสีนะครับตัวนี้ ฝีมือมากครับเนียนมากนี่ดูครับตัวนี้ อันนี้คือใส่ใหม่หมดเลยนะเนี่ยนี่ครับเห็นไหม นี่ใส่ใหม่ ตัวนี้ก็ใส่ใหม่ครับรอบมานี่เลย นี่ หน้าหลังเลย ทำได้เนียนมากสุดยอดเลยครับนี่ ไม่ผิดหวังเลยที่เอามาที่อู่ชายใหญ่ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนเครื่องหน่อยมา อึ๊บ ข้างบนนี้ให้ อ่าช่างปั๊บ ทำ ตรงไดไดไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จตรงนี้ ผมสังเกตดูว่า ไดชาร์จตัวนี้ สายพานมันเบี้ยวนะครับก็เลยบอกช่างปั๊บให้ดูตรงนี้ให้หน่อย อ่าพอช่างปั๊บเกะดูนะครับปรากฏว่าน็อต น็อตตัวจับไดชาร์จอ่ะ มันจะขาดนะครับมันเลย ทำให้มันคลอนได้มันก็เลยไดชาร์จก็เลยเอียงตัวนี้ช่างปั๊บใส่น็อตให้ใหม่แล้ว เห็นว่าใส่เป็น อ่าสะดือแหนบให้นะครับแข็งแรงอยู่ ตัวนี้ก็มี นิดนึงนะครับมีนิดนึงนะ เดี๋ยวจะลองติดเครื่องดู เพราะว่า แต่ก่อนนะ น็อตมัน น็อตมันสึกแล้วมันจะขาดมันก็เลย สายพานก็เลยเป๋นิดนึงก็เลยมีเสียงเงียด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 นะครับ เดี๋ยวมาลองติดเครื่องดูรอบนี้ว่ามันจะหายไหม เดี๋ยว ก่อนติดเครื่องเดี๋ยวเช็คดูน้ำมันเครื่องก่อน ไอ้รุ่นนี้อ่ะ มันมันชอบเป็นนะเห็นไหม อ่าดูทุกคนดู น้ำมันเครื่องขาดนะอ่านี่รอบแรกนะ อ่ามาดูรอบสอง เป็นปกติของร้อยสี่สิบเลยนะ ผมว่ารถหลายๆคนน่าจะเป็น ดึงรอบแรกเหมือนน้ำมันเครื่องขาด อ่าพอดูรอบสอง จะขาดอีกไหม นี่ รอบสองก็ไม่ติดนะเห็นไหม เป็นไร ดูน้ำมันเอวก่อน โอ้โหน้ำมันมอเตอร์สวิง เหมือนจะเกินนะ นี่ เกิน อ่ะเดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อน มันจะดังไหม ดังไหม ไม่ดัง โอ้ โอเคครับ ปกติไม่ดัง หายแล้ว เดี๋ยวลองดูหน่อย เปิดแอร์ดูหน่อยที่แอร์เย็นไหม โอ้โหน้ำมันเตือนแล้วเนี่ย รถถ้าไม่ได้ใช้งานนานมันก็จะ มันก็จะเพี้ยนไปหมดนะ <laughs> เอ้า แอร์ยังไม่ทำงานไหม ระดับน้ำมันคือน้ำมันโซล่าต่ำ ชาร์จแบตหน่อยชาร์จแบตหน่อยนะ อ่ะจอดคืนครับ โอ้แอร์ยังเย็นอยู่ครับเย็นเจี๊ยบเลย น้ำกันแห้งเดี๋ยวซื้อน้ำกันมาเติมครับ เดี๋ยวให้มันตัดเองครับ เพราะว่าตั้งเวลาดับไว้อยู่ น้ำกันแห้ง โอ้แห้งเลยอ่ะ กันแห้งหมดเลยอ่ะ เฉพาะแต่แบตอ่อนแหละ แห้งเป็นบางช่องครับ บางช่องแห้งหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้ซื้อมาเติม อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวให้ ช่างปั๊บ ใส่ตัวนี้ให้เนี่ยซื้อเหล็กมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไอ้ยังปั๊บดามให้ ใส่ให้มันเหมือน ให้มันเหมือน เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ดามเหล็กตรงนี้ ก็แค่นี้แหละดามแค่เหล็กตรงนี้ก็จบเลยเดี๋ยวออกกลับบ้าน ใช่ไหม ครับ ดามมาไหนนี่
นะครับ
ดามมาไหนนี่ ตรงนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวไปเลย
ตรงนี้ดามมาเลย
ดามตรงนี้นะระหว่างกลางนะ คือระหว่างกลางคือตรงนี้นะ
นะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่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  แล้วข้างบน
แล้วตรงนี้
อ่า นี่นี่ตรงปลายนี่มันจะ slope ด้วย
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
มันจะ slope มาอย่างเงี้ยแหละ slope
ครับครับ
ปึ๊บ
ได้
ประมาณนี้
ไม่ อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวพี่กลัว
เดี๋ยวเอากลับบ้าน เดี๋ยวเราจะได้ไป ไปเช็คตรงนี้นะ เนี่ย น็อตไบเทคอ่ะ มันมีเป็นบางตัวที่หลวม อ่าวันนั้นทำการรัดกับอาจารย์ชูกับเราน้อยยังยังยังอัดไม่ครบทุกใบ เดี๋ยวไปถึงบ้านจะทำการล้างแล้วก็อัดน็อตใหม่ให้มันแน่นทุกตัวครับ
โลแบบนี้เหรอ
เออนั่นแหละใช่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 
ใช่ไหม
slope แบบนี้แหละ ประมาณนี้
นี่เพื่อความสวยงาม
ใช่เพื่อความสวยงาม อ่ะเดี๋ยว โอเคแมคโครด้วยนี่
ไวดีนะ
ฮะ
แต่ผมขับ control นี่ไม่เป็นเลย
ซ้ายขวานะ
นั่นแหละ
ขับหน้าหลังเหรอ
สวิงหน้าหลัง
อ๋อ
ขับมีแต่สวิงหน้าหลัง
ครับ โอ้ดับแล้ว
แล้วเด็ก
ตั้งเวลาไว้ ตั้งเวลาไว้สิบห้านาที ฮะ โอ้ ลืมตรงนี้ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับ